อันนี้เป็นแม่บ้านแม่เรือนเด้อมื้อนี้ เฮ็ดงานนอกบ่ได้ ก็มาเฮ็ดงานเย็บปักถักร้อย ทำงานในร่ม เอาวิชาเก่าๆ ที่ครูเคยสอนสมัยเรียน เย็บปักถักร้อย วิธีด้น วิธีเนา มายุคนี้ต้องประหยัดเพิ่นว่า เฮาประหยัดอยู่ แต่บางคนน่ะนะ จักเคอรี่ จักแฟบ จักอิหยังแล่น ที่ตำกัน มาฮอด ของไผละสู ของไผละสู นันทวันแผ่ผายค่ะ เบึย มาดูหลายจนเขาบ่โทรซุมื้อนี้ เขาเห็นกล่องเขาก็ดิ่งมาเลย โอ้ จะแม่นคัก โทรศัพท์เครื่อง 40,000 50,000 ผัวโทรก็บ่ติด เอามาไว้ไลฟ์สด กับติดต่อกับรถเคอรี่ กับไว้ถ้าเอฟของ เอฟในไลฟ์สด เวลาเฮาโทรติดต่องานนั่นนะ กรุณาฝากหมายเลขโทรกลับว่าซั่น เอ้า คือเป็นจั่งซั้น โอ้ย จะแม่นนาย เครื่องถือกะไค ของเฮามัน 3,900 ของเขา 40,000 50,000 กางเกงเฮาก็ได้มาหยิบใส่เอา ของเพิ่นนั่นนะ สิใส่ซ้ำรอบสองก็ยังเลือกแล้วเลือกอีกอยู่ มันสิซ้ำนะ บ่ใส่ก็เอาออกขายแหน่ โพสต์ขายแหน่ โต บ่ใส่ก็เดี๋ยวบ่ขายก็แบ่งผู้ใดเพิ่นให้เพิ่นไปซอกไปใส่ไป ตัวนี้ก็ดีอยู่ ตัวนี้ก็งามอยู่ เอาไว้ก่อน เพิ่นว่า โอ้ย เวลายามลูกเอาซักเสื้อผ้าแล้วเอากลับมาใส่ มันยัดใส่บ่ได้แล้วมันแน่น ก็โทษลูกว่า โอ้ย คือบ่เอาใส่ดีๆ มันก็ยับเบิดตั้งตัว ลูกสาวก็ตอบคืนล่ะ แล้วสิให้หนูเอาใส่หม่องใด มันบ่มีหม่องสิยัดละนี่ แล้วก็ พุ้น ไปซื้อมาใหม่อีก จักหลังตู้น่ะ ซื้อมาอีกแปดตู้ก็แน่นคือเก่า บ่ปาแต่หาตื่ม ขี่รถเข้าเมืองเข้านา ผ่านร้านเสื้อผ้า ร้านนั่นก็งาม ร้านนี้ก็งาม พาข้อยแวะแหน่เด้อ บัดเวลาเฮาไปซื้อของ ใส่หน้างาน หน้าการ คือดนแท้ คันลงไปเลือกเสื้อผ้าน่ะ 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง เฮานั่งถ่าอยู่ในรถ กลับมา โอ้ย ร้านนี้บ่ถูกใจ ไปร้านนั้น ไปร้านนั้นแหน่นะ จักคราว 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง เฮ้ย เมื่อย เมื่อย ข้อยเมื่อย เมื่อยหลาย นายข้อยนาย เว้ายาก คันบ่ว่างามนะ ข้อยป๋าถิ่มแล้ว บ่จ่ง บ่อยู่ดอก ดีแต่ว่างามแหน่จักหน่อย อย่าปาก อย่าปากดัง อย่าปากดัง ข้อยสูนมา ข้อยสิขังใส่ห้องไว้เด้ ซุมเมียนี่ บ่แล้วดอก ตายเบิด เอาใหม่ก่อน เอาแค่นี้ละ แค่นี้ละ เดี๋ยวมันจะหาว่าเว้าพื้นอีก